อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีลูกๆห้องป หนึ่งทับสองนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนในเรื่องของท้องฟ้าของเรานะคะ โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราได้ทราบกันไปแล้วใช่ไหมคะว่า เมื่อเราแหงนมองดูบนท้องฟ้า ไม่ว่าจะเป็นในเวลากลางวันและเวลากลางคืนนะคะ เราทราบแล้วใช่ไหมคะว่า บนท้องฟ้าจะมีสิ่งใดบ้างนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะไปทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าบนท้องฟ้าในเวลากลางวันและเวลากลางคืน มีสิ่งใดบ้างนะคะ ไปกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามาทราบกันก่อนค่ะว่า หลังจากที่นักเรียนเรียนจบเรื่อง ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวแล้ว นักเรียนจะต้องทราบเกี่ยวกับอะไรกันบ้างค่ะ หนึ่ง ระบุดาวที่ปรากฏบนท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืนจากข้อมูลที่รวบรวมได้ค่ะ สอง อธิบายสาเหตุที่มองไม่เห็นดาวส่วนใหญ่ในเวลากลางวันจากหลักฐานเชิงประจักษ์นั่นเองค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลย ในเวลากลางวันเราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าด้านหนึ่งและตกทางขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง ตามรูปภาพนะคะ นักเรียนสังเกตไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนกลางคืนเราจะเห็นดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆ ถ้าสังเกตดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆนั้นต่อเนื่องกัน เราจะเห็นดวงจันทร์และดวงดาวขึ้นจากขอบฟ้าด้านหนึ่งและตกทางขอบฟ้าอีกด้านหนึ่งเช่นเดียวกับดวงอาทิตย์ค่ะ ต่อไปเรามารู้จักดวงอาทิตย์กันค่ะ ดวงอาทิตย์มีรูปร่างกลมและมีขนาดใหญ่มากๆ มีความร้อนและแสงสว่างในตัวเองค่ะ ซึ่งเราได้รับแสงและความร้อนจากดวงอาทิตย์ ซึ่งแสงจากดวงอาทิตย์จะช่วยสร้างอาหารของพืชและทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ ส่วนความร้อนจากดวงอาทิตย์จะช่วยให้มนุษย์และสัตว์อบอุ่นขึ้นนั่นเองค่ะ นักเรียนเคยเห็นดวงอาทิตย์กันไหมคะ แน่นอนค่ะว่านักเรียนทุกคนล้วนแต่เคยเห็นดวงอาทิตย์กันมาแล้ว แต่สำหรับในคาบเรียนนี้ คุณครูจะพานักเรียนไปดูดวงอาทิตย์แบบใกล้ๆและชัดๆกันเลยค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากดูวิดีโอดวงอาทิตย์กันไปแล้ว น่ามหัศจรรย์มากๆเลยใช่ไหมคะ ดวงอาทิตย์เป็นดาวที่มีขนาดใหญ่มากๆ และมีแสงสว่าง ความร้อนในตัวเองค่ะ ผิวของดวงอาทิตย์ที่เรามองเห็นมีอุณหภูมิประมาณ ห้าพันห้าร้อย องศาเซลเซียสค่ะ จึงทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะ และนักดาราศาสตร์ก็ไม่สามารถเข้าไปศึกษาค้นคว้าแบบใกล้ๆได้ค่ะ ดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตรเลยค่ะ ต่อไปเรามารู้จักดวงจันทร์กันเลยค่ะ ดวงจันทร์เป็นวัตถุที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าและอยู่ใกล้โลกมากกว่าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์มีขนาดเล็กกว่าโลกและไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่ได้รับแสงและความร้อนจากดวงอาทิตย์เช่นเดียวกับโลกค่ะ ในแต่ละคืนเราจะเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน เนื่องจากการสะท้อนแสงของดวงจันทร์ที่ส่องมายังโลกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดวงจันทร์พร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นดวงจันทร์แล้วสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ ดวงจันทร์เป็นวัตถุบนท้องฟ้าที่อยู่ใกล้โลกที่สุด ดวงจันทร์ถือว่าเป็นบริวารของโลก เนื่องจากดวงจันทร์โคจรรอบโลกประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง มีขนาดเล็กกว่าโลกสามเท่า การที่เรามองเห็นแสงสว่างบนดวงจันทร์ได้นั้น ก็เพราะว่าดวงจันทร์ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ แล้วสะท้อนมายังโลกของเรานั่นเองค่ะ บนดวงจันทร์ไม่มีอากาศ ไม่มีน้ำ และไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามารู้จักดวงดาวกันค่ะ ดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้ามีรูปร่างกลม เช่นเดียวกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ค่ะ ดาวบางดวงมีแสงสว่างในตัวเอง ดาวบางดวงไม่มีแสงสว่างในตัวเองค่ะ ต่อไปเรามาดูท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืนแตกต่างกันอย่างไรค่ะ นักเรียนลองสังเกตสองภาพนี้นะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นท้องฟ้าเวลากลางวันค่ะ ส่วนด้านขวามือจะเป็นท้องฟ้าเวลากลางคืนค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นความแตกต่างอะไรกันบ้างคะ ท้องฟ้าในเวลากลางวัน เราจะสังเกตเห็นว่าบนท้องฟ้ามีแสงสว่าง มีสีฟ้า และเห็นดวงอาทิตย์ด้วยค่ะ ส่วนท้องฟ้าเวลากลางคืน มืดสนิท เห็นดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆนั่นเองค่ะ สองภาพนี้เป็นท้องฟ้าในเวลากลางวันค่ะ นักเรียนสังเกตไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในเวลากลางวันเราจะมองเห็นดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ และอาจมองเห็นดวงจันทร์บางเวลาในบางวันค่ะ แต่ไม่สามารถมองเห็นดวงดาวได้ เนื่องจากแสงอาทิตย์สว่างมากค่ะ จึงกลบแสงดวงดาวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพท้องฟ้าในเวลากลางคืนค่ะ นักเรียนสังเกตไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ในเวลากลางคืน เราจะมองเห็นดวงดาวและดวงจันทร์ชัดเจนมากๆ เกือบทุกคืนเลยค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูที่บ้านนะคะ ช่วงเวลาตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า ไปจนถึงดวงอาทิตย์ตกดิน เราเรียกว่าเวลากลางวันค่ะ ซึ่งเวลากลางวันนั้นจะมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทำให้เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างสะดวกค่ะ ส่วนช่วงเวลาตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกดิน ไปจนถึงเวลาดวงอาทิตย์ขึ้น เราเรียกว่าเวลากลางคืนค่ะ ซึ่งเวลากลางคืนนั้นจะไม่มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ค่ะ เราจะต้องอาศัยแสงสว่างจากหลอดไฟหรือโคมไฟในการทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองค่ะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนวาดรูปพระอาทิตย์นะคะ ดวงจันทร์ และดวงดาว ลงในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ พร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะลงมือวาดภาพนะคะ ให้เราเขียนวันที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่อทำการบ้านเสร็จแล้ว อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์นะคะ ของคุณครูเปิ้ลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงต่อไปค่ะ